สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
นั่นคือการลอยตัวของฟองอากาศหรือไม่ ถังเหรินมีความคิดหนึ่งเกิดขึ้นทันใดนั้น เขาก็เข้าใจความลับเบื้องหลัง ค่ายกลเงินครามไม่โดนอะไรเลย ราชาฟองอากาศที่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้ามีแสงวาบ ฟองอากาศขนาดใหญ่หลุดออกมาจากร่างของเขา และตรงไปหาถังเหริน มันคล้ายกับกระสุนวิญญาณขนาดมหึมา ถังเหรินยังเห็นได้ชัดว่าฟองอากาศจำนวนมากกำลังก่อตัวขึ้น ภายในฟองอากาศขนาดใหญ่นั้น ฟองอากาศเหล่านี้ก่อตัวเป็นชั้นๆ ภายในฟองอากาศซึ่งรวมเข้ากับฟองอากาศชั้นนอกสุด ฟองอากาศขนาดใหญ่เริ่มเป็นสีแดง เขาใช้สิ่งนี้เป็นกระสุนวิญญาณจริงงั้นเหรอ ถังเหรียญสูดหายใจเข้าลึกๆ เขายกแขนซ้ายของหุ่นจักรกลขึ้น และลำแสงสีทองสองประกาย หอกมังกรทองของเขาปรากฏขึ้นอย่างงดงาม จากนั้นเขาก็โยนมันออกไปโดยไม่ลังเล เขารู้สึกว่ามันดีกว่าที่จะระเบิดฟองอากาศ หอกมังกรทองพุ่งออกไปด้วยความเร็วดุจสายฟ้า มันดูเหมือนดาบแสงสีทองบนท้องฟ้า ขณะที่มันเดินไปตามทางของมัน มีเพียงเสียงระเบิดเป็นชุดเท่านั้น ที่ได้ยินจากฟองอากาศขนาดใหญ่นั้น ถังเหรินมองเห็นแรงระเบิดเป็นชั้นๆต่อเนื่องกันในท้องฟ้า ขึ้นกระแทกก่อตัวขึ้นตามชั้นต่างๆ และขยายออกไปด้านนอก พวกมันระเบิดและเกือบครึ่งหนึ่งของสนามแข่งขัน ในขั้นต้น ศูนย์กลางของการระเบิดอยู่ห่างจากเขาค่อนข้างไกล แต่ด้วยการระเบิดครั้งใหญ่นี้ มันยังคงยกหุ่นจักรกลของเขาออกจากเท้า จินตนาการได้ถึงความน่ากลัวอย่างยิ่ง หากสิ่งนี้พุ่งเข้าใส่เขา After Shock จากการระเบิดครั้งใหญ่นี้ แทบจะจางหายไปเมื่อหุ่นจักรกลของราชาฟองอากาศ ปรากฏตัวต่อหน้าถังโอเรน โดยไม่ส่งเสียงแม้แต่น้อย มันปรากฏขึ้นอย่างเหลือเชื่อที่สุด เมื่อถังโอเรนสังเกตเห็น สิ่งที่เขาเห็นคือหุ่นจักรกลที่ปกคลุมไปด้วยฟองอากาศขนาดใหญ่ ตกลงสู่พื้น และหนีขึ้นกระแทกของการระเบิดจากด้านล่าง จากนั้น หลังจากที่ฟองอากาศขนาดใหญ่กระทบพื้น มันก็ดีดตัวกลับด้วยความยืดหยุ่นอันทรงพลัง แรงดีดกลับนี้เพิ่มความเร็วของมันเป็นสองเท่า จากการกระแทกกับพื้น มันสร้างการโก่งตัว และปรากฏตัวต่อหน้าถังโอเรน ฟองอากาศขนาดมหึมาขยายตัวโดยตรง เพื่อพยายามปกปิดถังโอเรน ฟองสบู่แบบนี้ใช้แบบนี้ก็ได้งั้นเหรอ ถังโอเหรินจ้องมองอย่างจดจ่อ เขาแทงออกไปด้วยหอกในมือของเขา เถาวัลย์ของจักรพรรดิย่านเงินครามปกคลุมหอกของเขาในเวลาเดียวกัน รัศมีของหอกที่ทรงพลังอย่างยิ่งก็ระเบิดออกมา เขาไม่ได้หลบมันและไม่กลัวว่าฟองอากาศปกคลุม เขาพุ่งไปข้างหน้าด้วยความไม่ย่อท้อ ผู้ต่อสู้ทั้งสองปะทะกันทันที หอกแทงเข้าไปในฟองอากาศจนเป็นรอยบุบ ผู้ต่อสู้ทั้งสองปะทะกัน และฟองก็ปกคลุมหุ่นจักรกลของถังโอเหรนโดยไม่มีคำถาม แต่ทว่ามันไม่ประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ มันถูกผลักออกไปโดยเถาวัลย์ของจักรพรรดิย่านเงาคราม ปลายหอกของถังโอเหรนระเบิดประกายแสงของหอก ซึ่งกดไปข้างหน้าอย่างแรง ขณะที่มันพยายามทำให้ฟองอากาศแตก ฟองอากาศใหญ่อีกฟองถูกปล่อยออกมาจากร่างของราชาฟองอากาศ มันผสานกับฟองก่อนหน้าจากภายใน หุ่นจักรกลทั้งสองถูกคั่นด้วยฟองอากาศสองชั้นนี้ พวกเขาอยู่ตรงหน้ากันอย่างแท้จริง หอกในมือของถังโอเรนซัน หุ่นจักรกลของเขาก็ส่งเสียงร้องคำรามอย่างเกรี้ยวกราด หัวของมังกรทองขนาดใหญ่พุ่งออกมาจากหน้าอกของหุ่นจักรกลของเขา คลื่นเสียงที่รุนแรงยังสร้างระลอกคลื่นบนพื้นผิวของฟองอากาศขนาดใหญ่ หุ่นจักรกลของราชาฟองอากาศอยู่ชั่วคราวอย่างชัดเจน แสงหอกของมันพุ่งออกมาและในที่สุดก็ทะลุฟองอากาศทั้งสองชั้นได้อย่างราบรื่น มันชี้ไปที่ห้องควบคุมของราชาฟองอากาศโดยตรง ในเวลาเดียวกันในขณะที่หัวของมังกรทองกำลังคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว หอกของถังโอเหรนก็ส่งเสียงพึมพำ หอกมาตรฐานนี้ดูเหมือนจะไม่สามารถทนต่อพลังงานมหาศาลที่ปะทุขึ้นอย่างกระทันหันได้ มันแตกสลายอย่างรวดเร็ว แต่ประกายของหอกที่ก่อตัวขึ้นภายในหอกยังคงอยู่ มันนำประกายหอกสีทองที่สั่นสะเทือน มาถึงหน้าอกของราชาฟองอากาศในทันที หุ่นจักรกลของราชาฟองอากาศถูกทะลวงด้วยแรงเสียบที่น่าสะพรึงกลัวนั้น และแตกออกโดยตรง แต่ทว่าฉากที่แปลกประหลาดก็ปรากฏขึ้นเช่นกัน ส่วนที่แตกก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูทันทีจากนั้น มันก็ดิ้นอย่างรุนแรงทันใดนั้น เครื่องขับดันที่อยู่ด้านหลังหุ่นจักรกล ของราชาฟองอากาศก็สว่างขึ้น สิ่งนี้ทำให้มันพุ่งไปข้างหน้าอย่างกระทันหัน และพุ่งเข้าใส่หุ่นจักรกลของถังโอเรน การปะทุที่รุนแรงสร้างแรงสั่นสะเทือนอันทรงพลัง ก่อป้องกันบนพื้นผิวหุ่นจักรกลของถังโอเรน แตกเป็นเสียงๆจากแรงกระแทก ยังไม่หมดแค่นั้น ชั้นของฟองอากาศก็เริ่มปกคลุมมันเช่นกัน ฟองอากาศเปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างรวดเร็ว จักรพรรดิย่านเงินครามของถังโอเรนไม่มีเวลาที่จะผลักมันออกไปก่อนที่จะเกิดการระเบิดขึ้นเป็นชุด ในช่วงเวลาที่เกิดประกายไฟ ฝ่ายที่เหนือกว่าของการต่อสู้ก็เปลี่ยนจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งในบางครั้ง ผู้ชมต่างก็ลังเลว่าใครเป็นฝ่ายได้เปรียบ ถังเหรินกระตุ้นพลังวิญญาณของเขา แกนวิญญาณและแกนมังกรภายในร่างกายของเขาหมุนด้วยความเร็วสูงสุด พลังวิญญาณทั้งหมดที่ปล่อยออกมาถูกใช้เพื่อปกป้องตัวเอง เถาวัลย์จักรพรรดิย่างเงินครามที่อัดแน่น ปกคลุมหุ่นจักรกลของเขาและทนต่อแรงระเบิดที่เข้ามาหาเขาครั้งแล้วครั้งเล่า ผู้ชมไม่แน่ใจว่าใครมีอำนาจเหนือกว่า ไม่มีเหตุผลที่เขาจะไม่รู้ หลังจากการปะทะกันครั้งก่อน คนที่เสียเปรียบก็คือเขา เมื่อแสงของหอกส่องทะลุหุ่นจักรกลของราชาฟองอากาศ เขาก็รู้สึกถึงสิ่งผิดปกติในขณะนั้น เขาไม่เพียงแต่ใช้ทักษะเสียงคำรามของมังกรทองเท่านั้น เขายังใช้การระเบิดของมังกรทองอีกด้วย แต่ทว่าเมื่อมันทะลุหุ่นจักรกลของฝ่ายตรงข้ามถังโอเรนรู้สึกราวกับว่าเขาแทงเข้าไปในสารที่เหนียวและหนามาก มันเหมือนยางเหนียวเหนียวแต่ดูเหมือนฟองที่มีแกนแข็ง แม้แต่แรงสั่นสะเทือนที่มากขึ้น จากทักษะการระเบิดของมังกรทอง ก็สลายไปอย่างรวดเร็วในความรู้สึกที่เหนียวและหนาจากนั้น ราชาฟองอากาศก็เริ่มโจมตีกลับเข้าใส่ถังโอเรน มันคือกายแท้วิญญาณยุทธถังโอเรนเชื่อว่า นี่เป็นทักษะที่สามารถปลดปล่อยได้โดยกายแท้วิญญาณยุทธของคู่ต่อสู้เท่านั้น คู่ต่อสู้ของเขาสกัดกั้นการโจมตีของเขาด้วยกายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาจากนั้น จึงเปิดการโจมตีโต้กลับอย่างเต็มที่ คู่ต่อสู้ของเขาจับเขาและทำให้เขาหมุนก่อนที่จะตามมาด้วยฟองอากาศอีก ผู้ชายคนนี้น่ารำคาญจริงๆ นับตั้งแต่เขาเข้าร่วมการแข่งขันประลองหุ่นจักรกล นี่เป็นครั้งแรกที่ถังเหรินคิดว่าสถานการณ์กำลังลำบาก วิญญาณยุทธการต่อสู้ของฝ่ายตรงข้าม ไม่เพียงมีความสมดุลในการป้องกันและการโจมตีเท่านั้น แต่ยังสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ได้อีกด้วย มันป้องกันการโจมตีทางกายภาพด้วยซ้ำ มันช่างทรงพลังเสียจริง ฟองอากาศของเขาเหมือนยาง ยิ่งโจมตีแรงมากเท่าไหร่ มันเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่ไม่มีจุดอ่อนให้ใช้ประโยชน์ เมื่อเขาคิดถึงเรื่องนี้ ถังเหรินก็จำบางสิ่งที่อู่จางคงเคยบอกเขาก่อนหน้านี้ได้ ในโลกนี้ไม่เคยมีวิญญาณยุทธการต่อสู้ใดที่ไม่มีจุดอ่อน วิญญาณยุทธการต่อสู้ทั้งหมดมีข้อได้เปรียบและข้อบกพร่องของตนเอง ยิ่งวิญญาณยุทธการต่อสู้มีพลังมากขึ้น กรณีทั่วไปก็คือจุดอ่อนจะร้ายแรงกว่า คำพูดของอู่จางคงได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นความจริงครั้งแล้วครั้งเล่า ตลอดกระบวนการฝึกฝนของถังโอเหริน รวมถึงสิ่งที่เขาพูดเกี่ยวกับถังโอเหรินด้วย แน่นอนว่าย่างเงินครามของเขาไม่สามารถถูกมองว่าเป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่ทรงพลังได้ มันมีปัญหามากเกินไป หลังจากที่มันพัฒนาเป็นจักรพรรดิย่านเงินคราม ก็ยังขาดความแข็งแกร่งในการโจมตี แล้วราชามังกรทองของเขาล่ะ ดูเหมือนว่าพลังสายเลือดที่ทรงพลังอย่างยิ่งในตัวเอง แต่ทว่าภายใต้พลังนั้นผนึกสิบแปดดวง มันอาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตเขาได้ทุกเมื่อ เมื่อมันถูกซ่อนไว้ ในทำนองเดียวกัน ราชามังกรหลงเย่ในตอนนั้นทำให้ถังเหรินและคนอื่นๆรู้สึกแทบจะไร้อำนาจที่จะหยุดเขา แต่ทว่าเขาก็มีปัญหาของตัวเองเช่นกัน อันตรายของวิญญาณยุทธการต่อสู้ของราชามังกรภูเขา คืออารมณ์ที่ไม่คงที่ ส่งผลให้เขากลายเป็นอาวุธมนุษย์ได้ทุกเมื่อ ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าใช้ความสามารถของตัวเองเช่นกัน แล้วจุดอ่อนของราชาฟองอากาศคืออะไร เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะสมบูรณ์แบบขนาดนั้น หนึ่งในส่วนที่สำคัญที่สุดของการฝึกฝนที่เกาะปีศาจมอบให้กับถังโอเรน คือการที่เขาสามารถสงบสติอารมณ์ได้ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตาม นี่เป็นเพราะว่าความประมาทจะทำให้สิ่งต่างๆแย่ลงเท่านั้น การเผชิญหน้ากับมันอย่างสงบเป็นวิธีเดียวที่จะจัดการกับสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเปลี่ยนความพ่ายแพ้เป็นชัยชนะได้ ด้วยทัศนคติเช่นนี้เอง ที่ทำให้ถังโอเหรินสามารถคิดอย่างใจเย็น และมองหาข้อบกพร่องของศัตรูได้ แม้ว่าเขาจะใช้พลังวิญญาณจำนวนมากมาย ภายใต้การทิ้งระเบิดอย่างไม่หยุดยั้ง จากการระเบิดได้ทำให้หุ่นจักรกลของเขาเสียหายในระดับหนึ่ง หลังจากยิงระเบิดฟองเป็นชุด หุ่นจักรกลของราชาฟองอากาศก็อยู่ชั่วคราวเช่นกัน มันหล่นลงพื้น เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง ในความเป็นจริง หลังจากที่ราชาฟองอากาศรับการโจมตีจากถังโอเหรน ก็ไม่ได้ทำให้เขาไม่ได้รับอันตราย แม้ว่าเขาจะรอดพ้นจากความตาย โดยใช้กายแท้วิญญาณยุทธของเขา แต่ทักษะมังกรทองแห่งการระเบิดที่บรรจุอยู่ในรัศมีของหอกของเขา ยังคงทำให้เขาสั่นสะเทือนอย่างมาก และเขาได้รับบาดเจ็บค่อนข้างสาหัส เขายังคงประเมินถังโอเหรนต่ำไป เขาไม่เคยคิดเลยว่าการป้องกันสองครั้งของเขายังคงถูกทำลายโดยถังโอเหรน ความจริงฟองที่สองของเขาไม่เหมือนกับฟองแรกของเขา พลังป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาทักษะวิญญาณของเขาแต่ทว่ายังคงไม่สามารถป้องกันการโจมตีของถังโอเหรนภายใต้สถานการณ์เหล่านี้ได้สิ่งนี้มีความหมายชัดเจน โชคดีที่เขาเปลี่ยนความพ่ายแพ้เป็นชัยชนะ โดยใช้กายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาแต่ทว่า เขาไม่แน่ใจว่าคู่ต่อสู้ของเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ หลังจากถูกระเบิดด้วยฟองอากาศของเขา ถ้านี่เป็นสถานการณ์อื่น เขาจะไม่ใส่ใจแม้แต่น้อยที่จะมองเป็นครั้งที่สอง หลังจากที่หุ่นจักรกลมาตรฐานได้รับความเสียหายจากระเบิดฟองอากาศของเขา ระเบิดฟองอากาศเพียงลูกเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะทำลายหุ่นจักรกลมาตรฐาน ไม่ใช่เรื่องที่คิดไม่ถึงสำหรับหุ่นจักรกลที่จะถูกทำลายจนเป็นผงละเอียดด้วยซ้ำแต่ทว่า คู่ต่อสู้ของเขาคือคนที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ เขาไม่ใช่คนง่ายๆอย่างแน่นอน เขาสามารถรู้สึกได้จากการแทงครั้งก่อนว่าพลังที่มีอำนาจเหนือผู้อื่นได้เติมเต็มรัศมีของหอกหากไม่ใช่เพราะการตอบสนองที่รวดเร็วของเขาการแข่งขันครั้งนี้คงจบลงอย่างรวดเร็วคู่ต่อสู้เช่นนี้จะไม่ปลุกเขาได้อย่างไรในขณะนี้เสียงระเบิดที่รุนแรงใกล้จะสิ้นสุดลงหุ่นจักรกลของถังโอเรนตกลงข้างสนามเวทีการแข่งขันพร้อมกับเสียงดังเถาวัลย์จักรพรรดิย่านเงินครามของเขาปรากฏเป็นตอตะโกเล็กน้อยมันเหมือนกับผิวของมันฝรั่งไม่เกียมแต่ทว่าเถาวัลย์จักรพรรดิย่านเงินครามเหล่านี้ถูกดึงกลับอย่างช้าๆเมื่อพวกเขาถอยกลับเข้าไปในหุ่นจักรกลของเขาพวกเขาทิ้งชั้นของผิวหนังสีดำเหมือนงูที่กำลังผลัดขนแม้ว่าพวกมันจะดูสลัวกว่าเมื่อก่อนมากแต่ก็เห็นได้ชัดว่าไม่เพียงพอที่จะทำให้พวกมันเป็นอันตราย แต่ทว่าหุ่นจักรกลของถังเหรนดูเหมือนจะอยู่ในสภาพที่น่าเสียใจอย่างแท้จริงในตอนนี้แขนซ้ายของหุ่นจักรกลของเขาหายไปเนื่องจากการระเบิดหุ่นจักรกลของเขาเสียหายหลายส่วนมีแม้กระทั่งส่วนที่ห้อยอยู่ข้างนอกการกระพริบของวงจรวิญญาณที่ไม่เสถียรฉายไปทั่วหุ่นจักรกลของเขาไม่ว่าใครจะมองอย่างไร ดูเหมือนว่ามันจะระเบิดได้ทุกเมื่อราชาฟองสบู่นั่งอยู่ในห้องควบคุมของเขาพร้อมกับหรี่ตาเล็กน้อยมันยังไม่จบงั้นเหรอเขายังสามารถรับการโจมตีของข้าได้อีกหรือไม่ถ้าอย่างนั้นเจ้าจะรับได้อีกกี่ฟองอากาศถ้าพูดถึงฐานการฝึกฝนข้าก็มีแปดวงแหวนแล้วข้าคิดว่ามีคนไม่มากที่มีพลังวิญญาณที่ทรงพลังกว่าของข้าในการต่อสู้ในเครือข่ายการต่อสู้ทั้งหมดนี้ ด้วยแรงผลักดันของเครื่องขับดันที่อยู่ข้างหลังหุ่นจักรกลของราชาฟองอากาศก็ลอยขึ้นเหนือพื้นและขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างรวดเร็วมันพุ่งตรงไปที่ถังเหรินในขณะที่ฟองอากาศขนาดใหญ่อีกฟองก่อตัวรอบตัวเขาอีกครั้งในเวลาเดียวกัน วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้าจุดอ่อนของมันคืออะไร ในขณะนี้จู่ๆก็มีเสียงมาจากหุ่นจักรกลที่อยู่ตรงข้ามเขามันจงใจลดเสียงลงแต่ประโยคนี้ทำให้หุ่นจักรกลของราชาฟองอากาศช้าลงเล็กน้อย สมมติว่าวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้าไร้ที่ติเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมการต่อสู้หุ่นจักรกล เจ้าควรจะได้รับข้อได้เปรียบอย่างแท้จริงแม้ในการต่อสู้ของวิญญาจารย์แต่ทว่าเจ้ากลัวอะไร หรือบางทีเจ้าเคยชินกับการปกป้องตัวเองด้วยหุ่นจักรกล นั่นหมายความว่าต้องมีจุดอ่อนที่ร้ายแรงอย่างยิ่งอยู่เบื้องหลังวิญญาณยุทธการต่อสู้อันทรงพลังของเจ้า ในความเป็นจริง เจ้าได้ปกปิดจุดอ่อนของเจ้าด้วยหุ่นจักรกลของเจ้า นั่นเป็นเหตุผลที่เจ้าเป็นวิญญาจารย์หุ่นจักรกลที่โดดเด่น ไม่ใช่วิญญาจารย์ หรือแม้กระทั่งวิญญาจารย์ก่อต่อสู้ ข้าสงสัยว่าข้าพูดถูกหรือเปล่า เสียงของถังโอเรนดังมาอย่างช้าๆ มันทำให้หุ่นจักรกลของราชาฟองอากาศเคลื่อนที่ช้าลงและช้าลง แล้วจุดอ่อนของเจ้าคืออะไร จะต้องเป็นสิ่งที่สังเกตเห็นได้ง่าย และเป็นอันตรายถึงชีวิตมาก ไม่งั้นเจ้าคงไม่กลัวขนาดนี้ ให้ข้าเดาในแง่หนึ่ง ฟองอากาศของเจ้าก็เหมือนยางมากกว่า ยางกันน้ำ มีการป้องกันที่ทรงพลังและแรงยืดหยุ่นที่ดีเยี่ยม เจ้าสามารถทำให้มันกลายเป็นระเบิด มันเป็นการผสมผสานระหว่างการโจมตีและการป้องกันอย่างแท้จริง มันเติมเต็มค่าด้วยความมหัศจรรย์ไม่รู้จบ ฟองที่เหมือนยางของเจ้านั้น ไม่กลัวแม้แต่ของมีคมและมีความเหนียวโดยเนื้อแท้ แต่ข้าเชื่อว่า พวกเขาต้องมีจุดอ่อนร้ายแรงท้ายที่สุด ยางก็มีบางอย่างที่อ่อนแอและนั่นคือไฟ เมื่อถังโอเหรนพูดคำสุดท้าย หุ่นจักรกลของราชาฟองอากาศก็หยุดลงอย่างชัดเจน มันแกว่งไปมาเล็กน้อย ไฟ ใช่ ยางต้องอ่อนต่อไฟ นอกจากนี้ยังเป็นไปได้มากที่ฟองอากาศจะอ่อนต่อไฟ ราชาฟองอากาศนี้ทรงพลังอย่างแท้จริง และรูปแบบการต่อสู้ของเขาก็แปลกประหลาดเช่นกัน แต่ทว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฟองอากาศของเขามีจุดอ่อน จะเป็นอย่างไรถ้าจุดอ่อนนั้นเหมือนกับยาง เหตุผลที่ถังโอเรนพูดในสิ่งที่เขาพูด ไม่ใช่เพราะเขาเดาเกี่ยวกับพวกเขาในตอนแรก เขากำลังวิเคราะห์สิ่งที่เขารู้ในใจอย่างรวดเร็ว เขาพูดเสียงดังเพื่อซื้อเวลาให้ตัวเองได้คิด เมื่อเขาทำตามความคิดของตัวเอง และพูดสิ่งที่เขาวิเคราะห์ออกมา ดวงตาของเขาก็สดใสขึ้นเรื่อยๆ ใช่ ยางอ่อนต่อไฟ วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาอาจจะอ่อนแอต่อไฟ ตามที่คาดไว้ หุ่นจักรกลของราชาฟองอากาศอยู่ชั่วคราว เขาได้รับผลกระทบอย่างชัดเจนจากคำพูดของถังโอเรน ไร้สาระในขณะนี้ เสียงก็ดังมาจากหุ่นจักรกลของราชาฟองอากาศ ถ้าเจ้ามีไฟ เจ้าก็ลองทำเช่นนั้นได้ ขณะที่ราชาฟองอากาศพูดเช่นนี้ ฟองอากาศก็แตกออกมาจากหุ่นจักรกลของเขา มันพุ่งตรงไปยังถังโอเรน ถังโอเรนมีไฟหรือไม่ แน่นอนเขาไม่ได้มี พลังสูงสุดที่ราชามังกรทองทำได้ คือสร้างแสงที่คล้ายกับเปลวไฟ พวกมันไม่ใช่เปลวไฟที่แท้จริง แต่ทว่าถึงแม้ถังโอเรนจะไม่สามารถผลิตไฟได้ แต่เขาก็ยังสามารถใช้ไฟได้ ทันใดนั้น ลำแสงสีดำก็กระจายออกไปต่อหน้าหุ่นจักรกลของถังโอเรน ดูเหมือนว่ามันจะบังร่างยักษ์ของหุ่นจักรกลมาตรฐานที่อยู่ด้านหลัง เมื่อร่างขนาดใหญ่ปรากฏขึ้น มันก็เรียกขึ้นเสียงตะโกนอย่างประหลาดใจจากฝูงชน มันใหญ่เกินไป มันใหญ่เกินไปจริงๆ มีเพียงไม่กี่คนที่ดูการแข่งขันของถังโอเรนในการแข่งขันรอบภูมิภาคเท่านั้นที่รู้ว่าเขาครอบครองสิ่งนั้น ร่างมหึมาสูงหลายสิบเมตร ปีกเล็กที่ไม่สมส่วนคู่หนึ่งกระพือเบาๆด้านหลัง มันอ้าปากกว้างและพ่นไฟป่าพุ่งตรงไปที่ฟองอากาศ ฟองอากาศนั้นอยู่กับเขาแล้ว ภายใต้ผลกระทบของเปลวไฟ มันก็หยุดทันที เมื่อถังโอเรนคาดว่าฟองอากาศจะละลาย ด้วยเปลวไฟของจิตวิญญาณมังกรเหนือหัวของถังโอเรน ฟองอากาศก็สว่างวาบขึ้นทันทีทันใดนั้น มันก็เร่งความเร็วและคุมศีรษะของมังกรทรราชจากนั้น ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างรวดเร็วและระเบิดเสียงดัง ร่างมหึมาของมังกรทรราชหมุนภายใต้การระเบิด จากนั้นมันก็เซถอยหลังไปสองก้าว มันส่ายหัวยักราวกับว่ามันรู้สึกวิงเวียน มันกลัวไฟหรือไม่ ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามังกรทรราชช่วยถังเหรินสกัดกั้นการโจมตีแต่ทว่านี่ก็หมายความว่าความคิดของถังเหรินนั้นผิด วิญญาณยุทธการต่อสู้ของราชาฟองอากาศไม่กลัวไฟ น้ำหรือไฟไม่สามารถผ่านเข้าไปได้อย่างแท้จริง เป็นไปได้อย่างไร เป็นไปได้ไหมว่ามันไม่มีจุดอ่อนเลยจริงๆ นี่ไม่ใช่ตรรกะ มันไม่สมเหตุสมผลแต่อย่างใด ราชาฟองอากาศเริ่มปล่อยฟองอากาศที่สองแล้ว จากนั้นหนึ่งในสามก็ถูกปล่อยออกมา ฟองอากาศทั้งสองกระเด็นไปคนละทิศละทาง หนึ่งในนั้นลอยไปหามังกรทรราช ในขณะที่อีกอันหนึ่งลอยตรงไปยังถังโอเรน มันวาดส่วนโค้งในอากาศ การควบคุมของเขานั้นเชี่ยวชาญมาก
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ